สวัสดีครับพี่น้องทุกคน เป็นไงบ้างสบายดีกันไหมเอ่ย Covid สิบเก้า ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับทุกคนเป็นห่วงนะ คิดถึงรักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> พอดีวันนี้ออกไปเจอลูกค้า อ่าเพราะว่าลูกค้าเอกสารมีเอกสารเปลี่ยนแปลงทางด้านอ่ากรมธรรม์ประกันชีวิตก็เลยออกจากบ้านวันนี้กักตัวมา สิบสอง วันละ ก็ออกไปเจอลูกค้าคนเดียว ที่บ้านเขา ก็จะจับจมูกจับจับตาแต่เมื่อกี้จับได้เพราะว่าเราไปเจอลูกค้า ก่อนไปเจอลูกค้าเราก็จะมี hand sanitize ติดตัวอยู่ในละวะขวดของเรา เราอยู่โน่น แล้วก็เราก็จะมี hand sanitize เช็ดก่อนขึ้นรถ เนี่ยเราจะมีพกติดตัวตลอดเลย เราใส่ขวดนี้แล้วก็บีบใช้ได้ ก็เลย อ่า ส่งข้อความมาทักทายแล้วก็เดี๋ยวจะไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายนิดนึงเพื่อที่สร้าง immune หรือภูมิต้านทานกับโรค Covid สิบเก้า หรือเชื้อโรคอื่นๆ เราต้องสร้างแล้วก็เมื่อเช้าเรากินและ น้ำส้มปั่น ลูกส้มเล็กๆประมาณเนี้ย ลูกส้มสี่ลูก ตอนเช้า แล้วก็กินวิตามินซีแล้ว สองพัน มิลลิกรัมเลยเมื่อเช้า แล้วก็ fish oil ด้วย เมื่อเช้าทาน fish oil หนึ่งเม็ด แล้วก็เดี๋ยววันนี้ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็จะไปกินข้าวจะกินวิตามินซีอีก สองพัน มิลลิกรัม วิตามินซีกินได้ วิตามินซีและวิตามิน B complex อ่าจะละลายในน้ำแล้วก็จะไม่สะสมในร่างกาย B กับ C อ่าก็ เพื่อนเพื่อนก็อย่าลืมนะ วิตามิน B complex ก็ในพืชผักพวกถั่วต่างๆ แล้วก็วิตามินซีส้มแสงแดดตอนเช้า ก่อนเก้าโมงเย็นตอนเช้าช่วง เจ็ดแปดโมงเช้านี่วิตามินซีจะเยอะกับช่วงเย็นหลัง อ่าพระอาทิตย์เริ่มจะตกดินน่ะมันก็จะมี เรียกว่าหกโมงเย็นเนาะ หรือปะบ้านเราไม่แน่ใจว่าพระอาทิตย์ตกกี่โมง ก็จะช่วยได้ด้วยวิตามินซีสังเคราะห์แล้วก็อาหารที่มีรสเปรี้ยวจากมะนาว ต่างๆ อย่างเงี้ยใช้ได้ ก็ จะให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้อยู่บนโทเวย์จริงๆ รถอยู่เส้นนี้จะเยอะมาก ตอนนี้ก็มีคนในอเมริกานะครับ ที่ Houston เท็กซัสตอนนี้ก็คือคนออกบ้านก็จะน้อยเนี่ยเวลาห้าโมงนะ ปกติห้าโมงวันจันทร์รถจะเยอะมาก ตอนนี้วันวันจันทร์นะเนี่ย เดือน March วันจันทร์แล้วก็ให้ดูครับ ถนนเห็นไหมเอ่ย เนี่ยปกติรถจะเต็มไปหมดเลย ก็จะแทบจะแบบว่าแซงไม่ได้เลย โดยเฉพาะห้าโมงเย็นตอนนี้ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที ห้าโมงเย็นคนเลิกงานหรือหกโมงเย็นคนจะรถจะเยอะกว่านี้ก็คืออันนี้ก็มี ก็ มีคนวิ่ง อยู่แต่รถวิ่งออกมาข้างนอกแต่ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนลดลงไปเกินเกินครึ่งเลยนะครับ อันนี้คือที่เมือง Houston เท็กซัสนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ผลกระทบของโควิดเนาะก็ทุกคนก็รู้รู้กันอยู่ว่ากระทบทุกที่ แล้วก็ ค่อนข้างจะ โลกเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นปุ๊บเราต้องปรับตัวให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนไป คนที่ ผมก็พยายามจะที่จะ train ทีมงานผ่าน ออนไลน์ ตอนนี้ก็คือ recruit ทางออนไลน์ทำงานทำออนไลน์ ก็ นั่นแหละ ก็ทักทายมาขอหวังว่าคุณผู้ชมพี่น้องทุกคนก็อยู่ดีมีสุขกันดี แล้วก็ทักทายกันมาได้ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามชมอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์นะ กดไลค์ก็พอถ้าไม่แชร์ก็ไม่เป็นไร ก็เข้าใจอยู่ก็คือกดไลค์เออคนนี้กรุบกริบกรุบกริบก็แชร์กันไป แล้วก็กดไลค์ได้บอกเพื่อนเข้ามาชมได้นะครับ ก็คือทักทายมาก็ใครจะเดินทางมาอเมริกาช่วงนี้ก็คงไม่สะดวกเนาะเพราะว่ามันก็มีปัญหาหลายอย่าง เพราะว่า Covid สิบเก้า ตอนนี้เดือน March วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ March เอ้ย March ใช่มีนาคมบ้านเรา นั่นแหละก็คือจะมีผลกระทบนิดนึง ก็ทุกคน say hi มาได้ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ รักตัวเองอยู่บ้านก่อนรักครอบครัวพ่อแม่พี่น้องด้วยกันก็อยู่บ้านกันก่อนยังไม่ไปไหนเนาะรักทุกคนคิดถึงจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ ก็ให้ชมถนนก่อน นิดนึง ก็ครบห้านาทีก็มันก็จะตัดไปเลย อืม นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีสุขทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับผม